เมื่อหลายพันปีก่อน กิจกรรมสปามีเพียงการแช่ในน้ำพุร้อน เพื่อผ่อนคลาย และการเข้าสังคม สปายังเป็นสถานที่ที่ทุกคนมีสถานะเท่าเทียมกันอีกด้วยแต่เมื่อถึงยุคยุโรปกลาง เรื่องราวก็กลับตาลปัตรในปีคริสต์ศักราช หนึ่งห้าสามเจ็ด กษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด ออกพระราชโองการว่า ใครที่กล้านั่งแช่สปาสาธารณะจะถูกลากไปทรมานที่หอคอยลอนดอนทันที เพราะทรงแค้นที่มีผู้ไม่เห็นด้วยกับการที่ทรงแยกไปตั้งนิกายคริสต์ใหม่คือนิกายโปรเตสแตนต์และทรงทราบมาว่ากลุ่มที่คัดค้านชอบไปแช่สปาเป็นพิเศษ ผ่านไปหนึ่งร้อยปี ชนชั้นสูงของยุโรปก็ได้เริ่มมีความคิดว่าการแช่ตัวในบ่อน้ำพุร้อนเป็นกิริยาที่มีแต่คนชั้นล่างสุดของสังคมเท่านั้นที่ทำกัน พอถึงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ความคิดนี้ก็เริ่มลามไปทั่วยุโรปจนถึงอเมริกา ถ้าไม่ใช่เพราะมีนายแพทย์ชาวยุโรปกลุ่มเล็กๆ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ออกมาแนะนำให้คนป่วยแช่ตัวในบ่อน้ำพุร้อน เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายความเจ็บปวดและนอนหลับได้ ไม่เช่นนั้นธุรกิจสปาคงไม่มีวันได้เกิดอย่างทุกวันนี้ หลังจากนั้นอีกไม่นานแพทย์องค์รวมที่เก่งๆในยุคนั้น ได้เริ่มออกแบบท่าออกกำลังกายในน้ำสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อต่อและกระดูก และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการพอกตัวด้วยโคลน สมุนไพร และนวดเพื่อสุขภาพเน้นการกระตุ้นระบบต่อมน้ำเหลืองเพื่อกำจัดสารพิษในร่างกาย จากกิจกรรมเพื่อการผ่อนคลายถูกปรับเปลี่ยนเป็นการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยด้วยวิถีองค์รวมที่ราคาแพงหูฉีกจนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของศาสตร์เพื่อความงามและสุขภาพที่ใครๆต่างจับต้องได้ เมื่อรวมกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการนอนและกินแล้วนิยามของคำว่าสปาจึงห่างไกล จากจุดเริ่มต้นชนิด หน้ามือเป็นหลังมือด้วยประการฉะนี้ ขอขอบคุณและฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการหาสาระดีพร้อมข้อมูล จากทั่วทุกมุมโลกมาให้ท่านได้ดูและรับฟังกันด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆก่อนใครได้เลยนะครับ